สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sanonoi Story นะคะ วันนี้จะมีนิทานมานำเสนอเกี่ยวกับแนวผจญภัยของนักสำรวจ ที่ต้องการหาล่าสมบัติที่มีมูลค่ามาก และในป่าลึกนั้นจะมีสัตว์ชนิดใดและอะไรที่คอยปกป้องสมบัติอยู่ เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่อง ไททัน อภิมหางูยักษ์ มีป่าที่แสนกว้างใหญ่ มีพืชพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ หากินตามวัฏจักร ภูเขาที่เขียวชอุ่ม มีน้ำตกสายธารที่ยาวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา พอที่จะให้สัตว์ป่าได้กินตลอดทั้งปี ในป่าแห่งนี้มีคนป่าอาศัยอยู่ชนเผ่าหนึ่ง มีผิวสีแทน หัวหยิกหยอง ฟันขาวตาโปน ฟันที่ขาวของเขานั้น ใช้เถาวัลย์สมุนไพร สีฟันแทนเป็นยา ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม ใช้ใบไม้แห้ง นุ่งแทนผ้า เพราะป่านั้นไม่มีผ้าที่จะให้พวกเขาดันได้นุ่ง ชนเผ่านี้มีอยู่ไม่กี่ครอบครัว หากินตามแม่น้ำลำธาร หาปลาและพืชผักต่างๆ ละแวกน้ำตกมากิน เวลาหาปลามาได้ พวกเขาจะนำไปตากแห้ง เก็บไว้กินได้หลายมื้อ พวกเขานั้นรักผืนป่าและสัตว์ป่ามาก เขาคิดว่าสัตว์พวกนี้เป็นพี่น้องตน ชนเผ่าป่าต่างไม่รู้จักเงินทอง รู้จักแต่ก้อนหินที่มีค่า เพราะผืนป่าแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งเพชรอันล้ำค่า สีมรกตสวยงาม คนป่าดูแลเป็นอย่างดีให้อยู่ที่เดิมอย่างเสมอ ที่แห่งนี้เป็นป่าดงดิบ มีสัตว์ป่ามากมายและสัตว์เลื้อยคลาน คืองูยักษ์ไททัน ที่ดูแลหุบเขาแห่งเพชรนี้อยู่ ไม่ให้ถูกทำลาย คนกลุ่มนี้ต่างบูชางู เพราะเขาคิดว่างูยักษ์ตนนี้จะดูแลปกป้องสมบัติแห่งป่าได้ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาทำลาย ไม่นานก็มีนักสำรวจอยู่กลุ่มหนึ่ง ตรวจพบว่าผืนป่าแห่งนี้มีวัตถุล้ำค่า นั่นก็คือเพชรมรกตจำนวนมหาศาล ด้วยความโลภอยากได้อยากมี คนกลุ่มนี้ปรึกษากัน ตกลงเอกฉันท์กันว่าจะไปหาเพชรมรกตที่ป่าแห่งนี้ พวกเขานั้นมีอุปกรณ์ครบมือ เครื่องสำรวจต่างๆ เข็มทิศ อาวุธป้องกันตัว ใช้เวลาวางแผนระยะหนึ่ง โฟกัสจุดหมายได้อย่างแม่นยำ พวกเขารู้แค่ว่าในป่าผืนนี้มีแต่สัตว์ป่าและเพชร แต่ไม่รู้เลยว่าด้านในมีทั้งชนเผ่าคนป่ากับงูยักษ์ไททัน หรือสัตว์ป่าที่ดุร้ายรอพวกเขาอยู่ แถมอีกทั้งพืชพันธุ์ป่าไม้นานาชนิด เพียงแค่สัมผัสโดนพิษก็อาจถึงตายได้ ผู้คนกลุ่มนี้มีจำนวนทั้งหมด สิบห้า คน แต่หลักๆมีนายอาดัม เมย่า และชาลอต ทั้งสามมีความเชี่ยวชาญด้านสำรวจมาก แต่ทั้งสามคนนั้นไม่ชวนเพื่อนอีกคน นายคนนี้ชื่อว่านิคม นิคมเป็นผู้เชี่ยวชาญและพรานป่า เขารู้จักเขตในบริเวณป่านั้นดี เพราะในสมัยของพ่อเขานั้น เคยพาเขาเดินเข้าไป ถึงจุดด้านในสุด คือจุดที่มีเพชรมรกตนั่นมาแล้ว เขารู้ทุกอย่างว่าด้านในป่าแห่งนั้น มีทั้งชนเผ่าคนป่าและงูยักษ์ไททันตัวมหึมา ที่สามารถกลืนคนสิบคนได้ภายในพริบตาเดียว นายนิคมเดินมาได้ยินเพื่อนทั้งสามคนพูด ก็เลยเตือนเพื่อนไปว่า อาดัม เมย่า ชาลอต พวกคุณคิดจะทำอะไรกัน ในป่าด้านนั้นมันอันตรายมากนะ
ไม่มีอะไรหรอกนิคม ก็เป็นแค่ป่าน่ะ
ฉันเตือนพวกคุณแล้วนะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก <laughs> ด้านในมีทั้งงูยักษ์ตัวมหึมา แถมชนเผ่า คนป่า อีกทั้งสัตว์ดุร้าย คุณไม่ต้องมาอำพวกเราหรอก อยากไปอยากจะได้ส่วนแบ่งงั้นสิ <laughs> นิคม ส่ายหน้า ต่อให้พูดยังไง เพื่อนๆก็ไม่เชื่อ พวกเขาต่างเตรียมอาวุธป้องกันตัว และในกลุ่ม สิบห้า คนนั้น เขาก็ได้เลือกคนที่เก่งทุกด้านไปร่วมด้วย อาดัมเลยนึกขึ้นได้ว่านายนิคม เขาเคยเข้าไปแล้ว น่าจะรู้จักที่นั่นดีกว่าใคร เขาเลยปรึกษาเพื่อนๆกันใหม่อีกครั้ง ต้องให้นิคมไปด้วย แต่นิคมก็ปฏิเสธ พวกเขายื่นข้อเสนอให้เงินก้อนโต นิคมก็ไม่รับอยู่ดี คืนต่อมานายนิคมได้ไปหาพ่อที่บ้าน เลยเล่าเรื่องราวให้พ่อฟัง พ่อก็เลยบอกให้เขาไปช่วยเพื่อนๆ อย่างน้อยเขาก็เป็นคนเดียวที่รู้จักเส้นทางนั้นมากที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น นิคมเดินไปหาเพื่อนๆ บอกกับเพื่อนๆว่า นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะเป็นคนพาพวกคุณไปนะ แต่ผมขอส่งแค่หุบเขาที่ใกล้ที่หมายเท่านั้น
ได้ได้ขอบใจมากนิคม
สามวันต่อมาถึงวันออกเดินทาง ทุกคนก็ต่างเตรียมอุปกรณ์พร้อม และก็ขับรถไปที่หน้าผืนป่า และเดินเท้าต่ออีก สิบห้า วัน เพื่อเงินมหาศาล ทุกคนได้เดินทางอย่างขมักเขม้น นิคมนำทางมีกริดประจำตระกูลติดตัวไปด้วย พ่อเขาได้ให้ไว้ก่อนมา เดินทางมาได้ สองถึงสาม วันแรก ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ตกเย็นทุกคนรวมตัวกัน ตั้งเต็นท์ปักหลัก ก่อกองไฟ ทำอาหารเครื่องดื่ม เฮฮากันไป พอดึกเข้าก็ต่างแยกย้ายกันนอน พอนอนได้ไม่นาน มีฝูงตะขาบแตกรังเดินยั้วเยี้ยเต็มเต็นท์ไปหมด พวกเขาก็ต่างสะดุ้งลุกขึ้นตกใจ นิคมก็หยิบไฟในกองแล้วโยนให้เพื่อนคนละดุ้น ก็ปัดกันไปอยู่ครู่หนึ่ง ตะขาบก็ได้หายไป ใกล้ฟ้าสว่าง ทุกคนก็เตรียมออกเดินทาง ตามปกติ ตกเย็นก็พัก แต่คราวนี้นิคมคิดแผนไว้รอบคอบ ก่อไฟมารอบๆ กันสัตว์ป่าเข้ามา และผลัดกันเฝ้าเวรอยู่แบบนี้ จนมาถึงวันที่สิบของการเดินทาง มีสมาชิกสองคน ชวนกันไปทำธุระส่วนตัวใต้ต้นไม้ พอทำธุระออกมาเสร็จไม่นาน ทั้งสองก็มีปากซีดเขียว ใบหน้าไม่มีเลือดฝาด และก็ล้มลงเสียชีวิต นิคมเลยรีบมาดู เพียงแค่เขาเห็นก็บอกได้ว่าไปที่ต้นไม้พืชพันธุ์ที่มีพิษมา หากใครโดนพิษเข้าก็อาจตายได้ในทันที ทุกคนก็ต่างตกใจ เริ่มมีอาการกลัวเกิดขึ้น และระวังตัวกันมากขึ้น นิคมเลยบอกว่า ผมเตือนพวกคุณแล้วนะ กลับตอนนี้ยังทันนะทุกคน
มาถึงขนาดนี้แล้ว ถอยไม่ได้แล้ว
และทุกคนก็เดินต่อไปจนถึงวันที่สิบสามของการเดินทาง จู่ๆลมเกิดพัดแรงขึ้นผิดปกติ พอทุกคนหันมองที่ฟ้าก็เห็นนกยักษ์บินหลายตัว บินวนอยู่ด้านบนไปมา เตรียมจู่โจมพวกเขา และพวกเขานั้นก็เตรียมหยิบคันธนูขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับนกยักษ์ ต่อมานิคมก็ได้เตือนเพื่อนๆทุกคนว่าให้คุยกับเขาดีๆ เพราะนกยักษ์พวกนี้เขาสื่อสารกับมนุษย์ได้ ต่อให้นิคมเตือนยังไงทุกคนก็ไม่ฟัง และมันก็ไม่ทันแล้ว สัตว์ป่าต่างแตกตื่น รวมถึงคนป่าที่อยู่ไม่ไกล และงูยักษ์ไททัน ต่างได้ยินและแตกตื่น นิคมเลยพูดกับเอย่าไปว่า ผมมาส่งทุกคนแค่นี้นะครับ พวกคุณเตือนไม่ฟังกันเลย งั้นผมขอตัวกลับละ พอนิคมหันหลังกลับ ก็โดนอาดัมสั่งให้พวกที่มาด้วย จับตัวไว้ไม่ให้นิคมกลับไป และก็ออกเดินทางต่อจนมาถึงวันที่สิบห้าของการเดินทาง ป่ายังดูเงียบสงบปกติ ด้านหน้าของพวกเขานั้นเป็นหุบเขาแห่งเพชรมรกต ทุกคนต่างตื่นเต้น มีความสุข แต่หารู้ไม่ ว่าจุดที่พวกเขานั่งพักนั้น ที่คิดว่าเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ คือส่วนหางของงูไททัน ทุกคนต่างไม่รู้เลยว่ามีคนป่าล้อมพวกเขาไว้อยู่ ชาลอตรู้สึกแปลกๆ เอ๊ะ ทำไมท่อนไม้มันดูแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ต่อมาทุกคนลุกขึ้น กำลังเตรียมที่จะเข้าไปด้านใน และก็ได้มีคนป่าเข้ามาล้อมรอบทุกคนไว้ พวกเขาก็ได้สู้กันกับคนป่าจนหัวหน้าคนป่านั้นได้รับบาดเจ็บ และอาดัมก็ปล่อยให้นายนิคมอยู่กับคนป่าตามลำพัง นิคมคิดอะไรไม่ออก จึงเห็นกระเป๋ายาอยู่ข้างๆ และหยิบมารักษาหัวหน้าคนป่า คนอื่นๆก็เข้าไปด้านใน ทุกคนก็ต่างตกใจและอึ้งในความสวยงาม แสงระยิบระยับเต็มไปหมด เพชรมรกตสว่างไสว และดีใจได้ไม่นาน งูยักษ์ไททันก็โผล่ขึ้นมาขู่พวกเขาทุกคน ไม่หนำซ้ำ งูตัวนี้ยังพูดได้ จึงให้โอกาสทุกคนกลับใจและออกไปจากที่นี่ บางคนก็ถอดใจวิ่งหนี แต่มีหลายคนที่หยิบคันธนูขึ้นมา เพื่อจะยิงเข้าไปที่งูยักษ์ไททัน แต่พอยิงเข้าไปแล้ว ก็ไม่ระคายผิวหนังของงูยักษ์เลย งูยักษ์ตัวนี้ งูยักษ์จึงสะบัดหางอย่างรุนแรง ทุกคนก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง แล้วก็วิ่งหนี แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังอยู่ พองูยักษ์กำลังจะอ้าปาก คนป่าก็ได้พานิคมมาร้องขอชีวิตของเพื่อนทั้งสามไว้ และเขาก็ไม่มารบกวนอีก อาดัมเจ้าเล่ห์แกล้งทำเป็นว่าร้องขอชีวิต แต่พองูสงบลง เขาก็หยิบกริชที่แอบขโมยมาจากนายนิคม ทิ่มแทงไปที่หัวใจงู งูก็ร้องเจ็บปวดสะบัดหางโดนอาดัมกระแทกอย่างรุนแรงจนเสียชีวิต งูยักษ์เจ็บปวด แต่โชคดีไม่ถึงด้านในของหัวใจงู จึงได้รับแค่บาดเจ็บเท่านั้น และในที่สุด งูก็สงบลง ไม่เกลี้ยกล่อม ส่วนคนป่าที่ได้รับความช่วยเหลือจากนิคม ก็ได้ให้รางวัลนิคมตอบแทนที่ช่วยเหลือชีวิตเขาไว้ในครั้งนี้ เป็นเพชรมรกตมาหนึ่งก้อน และแล้วชนเผ่าคนป่าก็ได้ออกมาส่งนิคม เอย่า ชาลอตอย่างปลอดภัย ต่อมาทุกคนก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย นิคมก็ได้นำเพชรไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เป็นสมบัติของแผ่นดินจนชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องไททันอภิมหางูยักษ์ งูยักษ์ไททันเขามีหน้าที่ปกป้องดูแลผืนป่า รักษาสมบัติของป่าไว้เพื่อไม่ให้สูญหาย ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ